สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรักเมืองไทยรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นครับสัปดาห์นี้ครับผมอยากจะนำคุณผู้ชมมาร่วมภาคภูมิใจไปกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับซึ่งสรรสร้างเรื่องของงานวิชาการการวิจัยรวมถึงนวัตกรรมเชื่อมโยงสู่ชุมชนพัฒนาควบคู่กันไปท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีสิ่งสำคัญที่สุดครับของมหาวิทยาลัยคือการผลิตบัณฑิตก็จะต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับวันนี้ครับผมมีมหาวิทยาลัยที่น่าสนใจที่ชูจุดเด่นเรื่องนวัตกรรมและมาบูรณาการกับสังคมเพื่อจะยกระดับสังคมโดยเฉพาะสังคมเมืองครับผมไม่รอช้าครับต้องขอต้อนรับท่านดร.ณัฐวรพล รังสิริวัชรอุบลนะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับสวัสดีครับอาจารย์มดครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับที่ให้เกียรตินะครับรายการรักเมืองไทยนะครับ
ครับผม
วันนี้นะถ้าพูดถึงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลโอ้โหมีมากมาย
ครับผม
หลายสิบมหาวิทยาลัย
ใช่ครับ
ความแตกต่างของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครต่างจากที่อื่นยังไงฮะ
เราเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลที่อยู่ในเมืองครับ เอ่อ เรียกว่ามีที่เล็กๆอยู่ในเมืองหลวง ติดทำเนียบรัฐบาล
อืม
เอ่อ ติดรัฐสภานะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีของเมืองอย่างแท้จริงครับผม
ที่เล็กแต่แพงนะอาจารย์
ครับ ที่เล็กแต่แพงครับ <laughs> ใช่เลยครับ
อ้าววันนี้ถ้าพูดถึงอัตลักษณ์นะของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครคนจะนึกถึงอะไรอาจารย์
จริงๆต้องพูดว่าราชมงคลพระนครเนี่ยมีประวัติอันยาวนานมาตั้งแต่อดีตเลยนะครับ
ครับ
แล้วที่โดดเด่นก็คือซอฟต์พาวเวอร์ในด้านต่างๆเช่น
อืม
พาณิชยการพระนคร ซึ่งหนึ่งเป็นเป็นคณะบริหารธุรกิจในทุกวันนี้
ครับ
ก็เป็นโรงเรียนพาณิชยการแห่งแรกของประเทศไทยที่สอนทางด้านบัญชี
อืม อืม
นะครับบริษัท Big Four ทั้งหลายก็จะรู้จักดีนะครับมาทำงานจบมารุ่นพี่รุ่นน้องกันก็ช่วยสรรสร้างกันวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีแล้วครับ
ครับ เออ อืม
นะครับหรืออย่างวิทยาลัยที่ที่โตมาอย่างครูช่างเทเวศเพิ่งมีงานสถาปนาเมื่อวันที่แปด
โอ
กรกฎาคม้ที่ผ่านมานะครับนี่ก็ร่วมแปดสิบปีครับผมหรือแม้กระทั่งของทาง
ครับ อืม
คณะคณะคหกรรมเราคือโรงเรียนโชติเวชในอดีตนะครับอันนี้ก็แปดสิบกว่าปี
ครับ อืม อืม
โชติเวชเนี่ยโด่งดังมากและทุกวันนี้ก็ยังรับใช้
อืม อืม
บ้านเมืองนะครับโดยเฉพาะแขกของทางรัฐสภาทำเนียบรัฐบาล
อืม
ก็โดยตลอดครับแขกของประเทศเราก็จะเป็นคนดูแลดอกไม้อาหารให้
ครับอ่า
ครับผม
ทำเลที่ตั้งอยู่ในเมืองมีประวัติศาสตร์ในเรื่องของการผลิตบุคลากรอย่างยาวนาน
ครับ ครับผม
หลากหลายในสาขาอาชีพ
ครับ
วันนี้นึกยังไงถึงลุกขึ้นมาที่จะเดินหน้าเปลี่ยนแปลง
ครับ
อะไรบางอย่างเพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าครับ
ครับ ต้องพูดอย่างนี้ครับพี่ว่าวันนี้บริบทของโลกการศึกษาเปลี่ยนไป
อืม
เด็กเนี่ยคาดหวังในเรื่องของใบปริญญาน้อยลงนะครับนักศึกษาหรือจำนวนนักศึกษาที่เกิดขึ้นก็ก็ลดลง
อืม อืม
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ประเทศเรายังขาดในฐานะที่ต้องขับเคลื่อนก็คือคนที่ทำงานได้ทันที ผมอยากจะผลิตคนที่เหมือนกล้วยที่
อ๋อ อืม
ทานเสร็จปอกปุ๊บเคี้ยวได้อาหารเลย
โอ้
ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวที่ต้องไปไปไปสีเอาไปไปนึ่งไปหุงกว่าจะได้ทานนะครับนาน
เออ อา ก็พูดง่ายๆคือว่าผลิตบัณฑิตออกมาตรงกับอุตสาหกรรมที่เขาตลาดแรงงานเขาต้องการ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สามารถที่จะไปนำไปทำงานได้ทันทีแล้วก็เป็นสาขาที่เขามีความต้องการด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อ
บ้านเราก็เติบโตในหลาย ๆ ด้าน อุตสาหกรรมหลัก
อืม ๆ
ๆ ในหลาย ๆ ด้าน
อืม
นะครับ ที่เขาเรียกกัน New S Curve นะครับอะไรพวกนี้อุตสาหกรรมหลัก
ครับ
ๆ เราก็พยายามจะป้อน ที่สำคัญที่สุดเรามีสโลแกนสั้น ๆ ครับพี่ครับว่าเรียนที่ไหนก็เรียนได้
ครับ
แต่จบราชมงคลพระนครต้องมีงานทำครับ
โอ้โฮนี่
อันนี้คือคอนเซปต์เรานะครับ
นี่ใครที่ชมรายการอยู่ณขณะนี้นะครับกำลังมองหาสถาบันการศึกษา
ครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งอธิการอาจารย์มดมาพูดเองว่าจบไปแล้วต้องมีงานทำ
ครับ ครับ ใช่ครับอันนี้คือสิ่งสำคัญ
อ้าวสิบแปดปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างมากมาย
ใช่ครับ
มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยากจะเล่าให้เราฟังบ้างครับ
ครับ สิบแปด ปีนี่ช่วงวัยรุ่นเลยนะครับถ้าเปรียบเป็นเด็กเนี่ย
อืม อืม
ก็อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต
ครับ
วันนี้เรามองว่าในเมื่อบริบทโลกเปลี่ยนไปนะความต้องการของตลาดแรงงานก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องนำพามหาลัยให้มีจุดเด่นในสิ่งที่จะสอดคล้องกัน
อืม อืม
เด็กเราต้องทำงานได้ทันทีนี่ประเด็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นการจบของนักศึกษาเราไม่ใช่ที่จะเรียนครบตามหลักสูตรและจบแน่
ครับอืม อืม อืม
นะครับ เรียนตามหลักวิชาการและยังต้องทดสอบความสามารถ
อืม
ความสามารถที่เราพยายามจะทำวันนี้คือ หนึ่ง ต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐาน ต้องมีความรู้เรื่องของ Digital Literacy หรือความรู้พื้นฐานทางด้านของ
อืม ๆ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 
โลกดิจิทัลหรือคอมพิวเตอร์เป็นพื้นฐาน
ครับอืม
และอัตลักษณ์ที่สำคัญของพวกเราครับ ที่เราจะต้องให้เห็นว่าการมีเป็นโรงเรียนพาณิชยการแห่งแรก อย่างน้อยเด็กที่จบจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้
อืม
ควรจะอ่านบัญชีพื้นฐานเป็น
โอ
เพราะอะไรครับเรากำลังส่งเสริมให้
้ อืม
ผลิตผู้ประกอบการ
อืม
ต่อให้คุณเก่งเทคโนโลยีเก่งภาษาเก่งการตลาด
ครับ อืม อืม
แต่อ่านบัญชีไม่เป็นยังไงก็เจ๊งครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องสอนให้เรามีอัตลักษณ์แบบนี้ครับ
อืม อ้าว สามมุมที่จะชูนะครับ
ครับ
ก็คือภาษาอังกฤษนะความรู้ทางด้านดิจิทัลความรู้ด้านพื้นฐานด้านบัญชี
ครับ ครับ ครับผม
และที่สำคัญทั้งสามความรู้นี้จะนำพาซึ่งบัณฑิตจบไปแล้วทำงานได้ทันที
ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห ผมได้ทราบข่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับ มีการสนับสนุนบูรณาการองค์ความรู้ที่บริการสังคมนะครับ ในการสู่ชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งดิจิทัล
ครับ
เห็นทำแอปอะไรสักอยู่ตัวหนึ่งที่ไปช่วยเรื่องของชุมชนเรื่องของการท่องเที่ยวฮะ
ครับ อ๋อ เรา เรา เราเรื่องของ เอ่อ จังหวัด เที่ยวเมืองรองนะครับเอ่อ
ครับ
เป็นแอปที่เกี่ยวข้องกับผมจำชื่อชัดๆไม่ได้เอ่อ
อ่าเขาเขียนว่าโกสมุทรสงครามอ่าอ่า
โกสมุทรสงคราม อ่าโกสมุทรสงคราม
อืม
จะเป็นที่ของเรื่องของการที่จะให้เห็นว่าเวลาเราไปเที่ยวเราอยากรู้ประวัติที่ลึกซึ้งมันเป็นอย่างไร
อ่าอ่า
เดี๋ยวนี้ก็ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่
อ่า เปรียบเสมือนผู้ช่วย
ใช่ครับ เป็นผู้ช่วยอยู่บนมือถือ
อยู่บนมือถือ มีข้อมูลทุกอย่างในนั้น
มีทุกอย่างครับอยากรู้รายละเอียดส่องปุ๊บมีขึ้นมาให้เข้าไปเช็คให้เข้าไปศึกษาเรียนรู้
โอ้ อืม
นะครับ พวกนี้เนี่ย apply นอกจากการท่องเที่ยวแล้ว ก็จะมีเริ่ม apply ไปสู่เรื่องของอาหารต่างๆ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอาหารโบราณเราก็คืออย่างแตงโมกับปลาเค็ม อย่างเงี้ยครับ แตงโมปลา
<chuckles>
ฝรั่งเห็นที่ไรถามมันคืออะไร
เออๆๆ
แทนที่พาสิบคนไปทานก็ต้องตอบสิบคน ผมเชื่อว่าพนักงานร้านอาหารก็คงเบื่อมาก
อา
ก็เอาบาร์โค้ดวางเลยครับแล้วก็ส่องเลยครับ
นี่ อาจารย์ แอปที่ทีมงานขึ้นมาเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลย
ครับผม อ่า อันนี้ครับ ใช่ครับ อันนี้เป็นแอปเที่ยวสมุทรสงคราม
โอ้สีสันสวยนะ นี่คือผลงานของมหาวิทยาลัย
ครับ ใช่ครับ เป็นหนึ่งในผลงานของเราที่ที่อาจารย์ของเราทำ
เสียงตอบรับเป็นไงบ้างครับ หลังจากทำแล้ว
ดีครับ ดีครับผม
อืม
จริงๆโมเดลเนี้ยเป็นโมเดลเริ่มต้นที่เราทำงานร่วมกันในกลุ่มมหาวิทยาลัยราชมงคล แล้วเราก็มาต่อยอด
อืม
แล้วผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะ apply กับ
ไปที่อื่นก็ได้นะ
ที่อื่นก็ได้ครับในคอนเซปต์เดียวๆกัน
โอ้ คุณผู้ชมครับ นึกถึงภาพนะฮะ เราไปสถานที่บางสถานที่เนี่ย ที่เราอาจจะต้องการข้อมูล อ้าวเส้นทางเดินทางไปยังไง
ครับ ใช่ครับ
ร้านอาหารอยู่ตรงไหนมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ถ้ามีแอปตัวนี้เนี่ยจะช่วยอยู่ อยู่บนมือถือเนี่ยจะง่ายมากเลย
ครับ ง่ายมากเลยครับพี่
ในการใช้ชีวิต
ใช่ครับ
นี่คือตัวอย่างการตอบโจทย์ผลงานนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยที่ถึงชุมชน
ครับอันนี้เป็นแค่หนึ่งอันนะครับ
โอ้
จริงๆก็มีด้านอื่นๆอีกเยอะนะครับ
อืม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยเจาะลึกแต่ทีนี้ที่ผมสนใจเนี่ย
ได้ครับ
ปีนี้ครับ อย่างที่ผมบอก เทคโนโลยีก็มีการเปลี่ยนแปลง สภาพสังคมเปลี่ยนไป สังคมเมืองเริ่มเจริญก้าวหน้ามากขึ้น
ครับ
ต้องปรับวิสัยทัศน์เลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมฮะ
เพราะว่าวิสัยทัศน์เนี่ยจะเป็นตัวนำองค์กรให้ทุกคนเห็นภาพเดียวกัน
อืม
แล้วรู้ว่าเราจะไปทิศทางไหน
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นช้างคนละตัว คนหนึ่งคลำหาง คนหนึ่งคลำหู
เออ
สุดท้ายไม่รู้ว่ามันจะเดินไปทิศทางไหน ยังไม่ไม่สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ทำให้เห็นช้างตัวเดียวกันก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นการประกาศวิสัยทัศน์ใหม่ การดึงเครือข่ายเข้ามาร่วม
ครับ
วันนี้เรารู้คนเดียวก็ไม่ได้
อืม
เรามีคนที่ทำงานร่วมกับเรา
ผู้มีส่วนได้ส่วนู้เสีย
ผ มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลาย
อ๋อ
แม้กระทั่งผู้ใช้บัณฑิตของเรา
อ๋อ
ผู้ที่ป้อนนักศึกษาให้กับเรา
อืม อื
นะครับ เราก็อยากให้พวกท่านเข้าใจว่าวันนี้เราจะเดินไปทางนี้
ม ๆ ๆ ๆ
เราตอบโจทย์ท่านไหม เราแก้ปัญหาท่านไหมนะครับ
อืม
เป็นสิ่งที่เราอยากที่จะทำครับเรื่องนี้
อืม ผมอยากฟังแล้ว วิสัยทัศน์ที่วางไว้ข้างหน้าเป็นเหมือนถนนเดินคืออะไรฮะ
ครับ วันนี้ ครับ วันนี้เราเป็นมหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและบูรณาการ
มหาวิทยาลัยแห่งเทคโนโลยีนวัตกรรมและบูรณาการ
ครับ เทคโนโลยีนวัตกรรมและบูรณาการ
อืม ๆ ๆ
เราเป็นมหาลัยในกลุ่มสองนะครับ
อืม
วันนี้ครับมหาวิทยาลัยในเมืองไทยมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบแห่ง
ครับ
แบ่งออกเป็นหกกลุ่ม เราอยู่ในกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มที่โฟกัสเรื่องของนวัตกรรมเทคโนโลยีและการสร้างผู้ประกอบการนะครับแต่บังเอิญว่าราชมงคลพระนครเนี่ยมีจุดเด่นจากซอฟต์พาวเวอร์หลายๆตัวในอดีตอย่างที่นำเรียนพี่เมื่อตอนต้น
อืม อืมๆๆ ครับครับ คือต้นทุนของพี่เนี่ยดีกว่าคนอื่นอื้ม
ใช่ครับ ต นทุนในเชิงของซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
อืม
ผ้า ดอกไม้ บัญชีครูช่าง
อืม
นะครับ เรามีโรงเรียนเรามีโรงเรียนช่างเทเวศซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนครูช่างแห่งแรก
อืม อืม
เรามีช่างกลพระนครเหนือ ซึ่งเป็นโรงเรียนช่างกลแห่งที่สองของ
โอ
ข้อง ของเมืองไทยนะครับ
เก็บมารวบรวมมาบูรณาการมา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ววางเป็นวิสัยทัศน์ที่เดินต่อไปข้างหน้า
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห อ่ะ
ครับ
การผลิตนะครับให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์และความท้าทายใหม่ ผมเชื่อว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่ายนะฮะในยุคนี้นะครับ
ครับ
มันต้องคิดแตกต่างจากคนอื่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดยังไงฮะ
สิ่งที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัวเด็กอะครับ เราต้องมี passion เราต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์ของคนสอน
อาจารย์ใช้คำว่า passion นะ
passion คือความ
อืม
ผมไม่รู้ภาษาไทยมันใช้คำอะไรที่มันจะเหมาะสมกับคำนี้ที่สุดเป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะครับเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้ไม่ต้องไม่ต้องบังคับให้เขาอะเขาอยากจะทำด้วยตัวของเขาเองเขาอยากจะประสบความสำเร็จ
เหมือนแรงบันดาลใจไหมอาจารย์อ่าอ่าอ่า เออ อืม
เราไม่ใช่คนที่อ่ะมาเรียนเอาปริญญาไป ผมพยายามจะเปลี่ยนวิธีคิดของบุคลากรหรืออาจารย์ในมหาลัยที่บอกเราไม่ใช่คนขายปริญญานะแต่เราคือคนสานฝัน
อืม อืม อืม
เขาอยากจะเป็นเชฟ เขาอยากจะเป็นยูทูบเบอร์
อา
เขาอยากจะเป็นหมอ เขาอยากจะเป็นวิศวกร นักบัญชีเจ้าของธุรกิจ
อาจารย์พูดเหมือนอาจารย์เป็นเหมือนนักปั้นนักสร้าง
ใช่ครับ
ที่จะทำให้เขาไปสู่แรงบันดาลใจที่เขาอยากเป็น
ครับ คือเราอยากที่จะให้เขาค้นพบตัวเอง
อืม
เขาอยากทำอะไร
อืม อืม
มีความสามารถ มีวิชาชีพเลี้ยงตัวเองได้ พื้นฐานของสังคมในอนาคต ไม่ใช่ว่าเรียนจบสูง หรือเรียนจบที่ไหน
ครับ อืม
แต่หนึ่งคือมีอาชีพที่จะเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ นั่นคือแนวคิดผมนะครับและที่สำคัญที่สุดคือเป็นคนดีช่วยสังคม
อืม โอ้โฮ
เราพยายามจะทำให้เขาเห็น
อืม
ผมผมได้รับ inspiration จากผู้ใหญ่ในอดีตที่บอกว่าอยู่ให้ ทำให้รู้ดูให้เห็นสิ่งเหล่านี้ครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่า เขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ดูอยู่ให้เป็นอยู่ให้เห็นอะไรเงี้ยนะครับ
อาทำให้ดูอยู่ให้เป็น
ดูอยู่ให้เห็น
อยู่ให้เห็น
ครับอยู่อยู่ให้เห็นนะครับคือ
อา อยู่ให้เป็น
เดี๋ยวครับ ก็คือทำดูจากเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตของสิ่งที่เกิดขึ้น
อา
และเราจะรู้ว่าจริงๆวันนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยเนี่ยทำไมต้องไปทำงานร่วมกับชุมชน
อืม
หนึ่งก็คือเราไม่ใช่คนที่คิดวิจัยแล้วขึ้นหิ้ง เราอยากให้เห็นว่าไอ้สิ่งที่เราคิดค้นเทคโนโลยีนวัตกรรมมันใช้ได้จริง
อืม มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงอืม
ใช่ครับแต่ใช้ได้จริงอย่างเดียวมันอาจจะมีผลกระทบน้อย
อืม
มันต้องไปแปลผลให้เยอะแล้วเลือกทำงานกับชุมชนครับ ชุมชนในที่นี้เนี่ยไม่ได้แปลว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนอย่างเดียวนะครับ
อืม อืม
มันอาจจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดกลางที่พร้อมจะโตเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่
อา นั่นหมายความว่านักศึกษาที่มาเรียนที่นี่จะได้รับกับประสบการณ์ตรง
ใช่ครับ
จากผู้ที่ประสบความสำเร็จจากผู้ประกอบการ
ครับ
รวมไปถึงมีเครือข่ายเรื่องของความรู้ทางวิชาการด้วย
ใช่ครับ วิธีการเราคือเราพยายามให้นักศึกษาใช้ชีวิตในภาคอุตสาหกรรมกับสิ่งที่ตัวเองต้องไปทำให้มากขึ้น
อืม อืม
วันนี้เมื่อก่อนเรามีฝึกงานนะครับ สองสาม
อืม
เดือน
อืม
เรามีระบบที่เรียกว่าสหกิจศึกษาไปหนึ่งเทอมสี่เดือน
อืม อืม อืม
วันนี้เรามีระบบการสอนที่เราเรียกว่า Work Integrated Learning เนี่ยหรือ
อืม
วิว เนี่ยนะครับ ไปอยู่ตลอดหลักสูตรเลยก็มีครับ ฝังตัวกับผู้ประกอบการทำงานและเรานำไปสู่
อืม เห็นบอกอาจารย์เนี่ยตั้งสหวิทยาการดิจิทัลและหุ่นยนต์ด้วย
ใช่ครับ อันนั้นเป็นหนึ่งในสถาบันของของเรา ที่เอาไว้ทำงานทางด้านของ Smart City หุ่นยนต์อะไรเงี้ยครับที่จะคิดค้นทางด้านของดิจิทัลนะครับ
อืม
มหาวิทยาลัยเนี่ยมี เก้า คณะ
ครับ
เราลองนึกภาพนะครับ เรามี เก้า คณะในแนวดิ่ง ที่เป็นแกนหลักในการคิดค้นเทคโนโลยี
ครับ อืม
เรามีอีกหนึ่งวิไลที่เกิดขึ้นมา แต่ที่เหลือสถาบันของเราอะครับ
อืม
เป็นเหมือนสถาบันที่integrate องค์ความรู้หลาย ๆ ด้านขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะเอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดนวัตกรรม
อืม
ให้เกิดเทคโนโลยี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเอาไปช่วยเหลือเอ่อสังคมครับ
อืม
สถาบันเนี้ยทำโครงการยกตัวอย่างนะครับ เช่นเขาใช้ วี อาร์ ในการสอน
อืม
เอ่อช่างเชื่อม
อืม
ปกติช่างซ่อมช่างซ่อมหุ่นยนต์
อืม
ปกติเนี่ยช่างเชื่อมเนี่ยเด็กคนงานใหม่ๆรับมาคนหนึ่งเชื่อมผิดเชื่อมถูกเนี่ยคือต้นทุนของบริษัทนะครับ
ใช่มีค่าใช้จ่าย
แต่อันเนี้ยหัดซ่อมหัดเชื่อมในกล้อง
นี่อืม
วี อาร์
อืม ๆ
เสียไม่ว่าเสียกี่พันชิ้นไม่เป็นต้นทุน
อืม ยอมลงทุนเทคโนโลยีไหม?
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ฮะแต่เมื่อไหร่ที่ชำนาญแล้วก็ปล่อยลงรายการผลิต
อืม โอ
เพราะนั้นก็ได้บุคลาก้รที่ทำงานได้ แล้วก็ไม่ใช่ลดต้นทุนในการฝึกอบรม
อืม
ฝึกทักษะพนักงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม โอ้โฮนี่ถือว่าตอบโจทย์ภาคอุตสาหกรรมจริง ๆเลยเพราะอย่างที่อาจารย์บอกให้เขาคลุกคลีเหมือนวิถีชีวิต
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
กับการออกไปทำงาน
ใช่ครับ
เรียนรู้ในห้องเรียนมีประสบการณ์ตรงด้วย
ครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับ
ผมได้ข่าวว่าอาจารย์ให้ความสนใจกับสิ่งต่อไปนี้นะครับ Digital Economy
ครับ
Smart City
ครับ
และ Aging Society
ครับ แล้วก็ Food Innovation สี่ ตัวครับ ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เอ่อ Food Innovation เนี่ยเรามีโครงการวิจัยยกตัวอย่างเช่นวันนี้พื้นฐานของคนไทยเป็นเบาหวานเยอะมากนะครับ
อืม
เราอาหารเราเยอะแยะไปหมดที่มันเป็นสารที่มีความหวาน จนรัฐบาลเองก็ต้องมีภาษีน้ำตาลออกมา เราเองก็มีงานวิจัยกับชุมชนกับผู้ประกอบการทางเพชรบุรีที่ทำขนมหวานที่ลดผลกระทบในเรื่องของน้ำตาล
ครับ
เป็นน้ำเป็นสารให้ความหวานที่
เออ
จี ไอ ต่ำอย่างเงี้ยครับ สารจากจากธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับ
เออ นี่อาจารย์เอาใจคนที่อยากกินของหวานแต่ไม่อยากได้น้ำตาล
นะครับ ครับผมผมเองด้วยครับ <laughs> ก็ชอบของหวานเหมือนกันครับนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างกันอันหนึ่งครับ
เออๆ โอ้นี่คิดคิดคิดให้เลย อาๆ
อีกหน่อยเราก็คิดว่าถ้าเราสามารถที่จะทำได้มีมีนอกจาก clean แล้วอาจจะไปถึง
อา
smart หรือ superfood ที่แก้ปัญหาของแต่ละคน
เออ
อันนั้นก็วิจัยกันต่อไปว่าจะทำอะไรยังไงนะครับ
โอ้โฮน้อง ๆ คนไหนที่สนใจเกี่ยวกับนวัตกรรมเรื่องอาหารเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ที่นี่เนี่ยตอบโจทย์เลยนะ มันมีวิธี มีเรื่องให้คิดทำอยู่เรื่อยเลย
โชติเวชเราไม่ธรรมดานะครับ ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลงานแขกบ้านแขกเมืองที่สำคัญที่สุดก็คือในเอเปกที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำอาหารขึ้นโต๊ะเอเปกด้วยนะครับเรื่องที่ผ่านมา
อืม โอ้โฮอา
ครับครับ
อีก ให้ขยายความในเรื่องของนะครับนะ Smart City หน่อยครับ มันเป็นยังไง?
Smart City เนี่ยเป็นมุมที่ว่าเราเป็นสังคมเมืองการเอาเทคโนโลยีมาใช้กับสังคมเมืองเทคโนโลยีเหล่านั้นเราตื่นมาเราเป็นคนเมืองเราตื่นขึ้นมาเราต้องฝ่ารถติดแข่งขันกับเวลาไปทำงานเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเหล่านี้ครับเทคโนโลยีในการเดินทางในการคมนาคม
อืม อืม อืม
ในการใช้ชีวิตในพื้นที่แคบๆนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าฉันอยากจะกลับสู่ธรรมชาติอยากจะมีเทคโนโลยีบ้านอะไรอย่างนั้นแต่อยู่ในเมืองเนี่ยมันก็ต้องดิ้นรนเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ตั้งแต่เช้าจดค่ำอะครับ
อืม กลับบ้านนอกอะ อ้าวเออ อา อา อืม
เราก็จะต้องใช้ใช้งานอะไรสิ่งนั้นหุ่นยนต์ที่จะมาช่วย
อืม
ในการทำงานร่วมกับคนนะครับ
อืม มีทั้งระบบหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติอ่าทำให้เป็นเมืองอัจฉริยะมา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
และสิ่งที่ประเทศไทยจะเจอในอนาคต แล้วก็เริ่มมีแล้วก็คือผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้น
ครับ ใช่ครับ
อาจารย์มองและจะนำไปสู่นวัตกรรมยังไงฮะ
วันนี้ Aging Society เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมืองไทยเริ่มเข้า ญี่ปุ่นเข้าไปเป็น Super Aging แล้ว
อืมอืม
คนคนในยุคยุคผมเนี่ยแหละครับยุคพี่ยุคผมเนี่ยวันหนึ่งเราก็จะต้องเป็นผู้สูงวัย
อืม
เพราะนั้นวันหนึ่งแล้วตัวเนี้ยอายุเราก็ยืนขึ้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะอยู่ได้สบายขึ้น การ interact การที่จะปฏิสัมพันธ์ การที่จะอยู่ในบ้านที่ต้องควบคุมไฟโดยไม่ต้องเดิน
อืมอืม
หรือการที่จะมีอุปกรณ์ช่วย วันนี้เราเราเดินทางไม่สะดวก
อืม
การเรียกรถมาใช้บริการ หรือแม้กระทั่งทุกอย่างที่คนชราต้องใช้
อืม
เลยไปถึงคนพิการนะครับ
อืมอืม
มหาลัยราชมงคลพระนครเรามีความใส่ใจกลุ่มเปราะบางของสังคมเช่นกัน
อืมอืม
เรามองว่าทุกคนเป็นคนไทยเราจะไม่ทิ้งใครเราพัฒนาไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เราเป็นมหาลัยเทคโนโลยีที่เรามีเราจะเอาไปช่วยจุนจุนเจือสังคมแล้วก็พัฒนาตรงนี้ครับพี่
โอ้โฮอันนี้คือสิ่งที่ยืนยันว่า
ครับ ครับ
ทุกด้านที่เน้นจากการพัฒนานี้จะไปตอบโจทย์เทคโนโลยีนวัตกรรมและบูรณาการจริงๆ
ครับ ครับ
โอ้โฮ
ใช่ครับ Digital Economy เรามีแพลตฟอร์มหนึ่งที่เราเคยทำงานร่วมกับทางเรารับทุนวิจัยจากกสทชมานะครับแล้วก็ทำร่วมกับทางทางทางตำรวจไซเบอร์เนี่ย
ครับ อืม อา
นะครับ มันเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้เรียกเรียกว่าใช่ครับฉลาดโอนก่อนจะโอนเช็คก่อน
ป้องกันมิจฉาชีพอา อาอ๋อนี่ๆขึ้นมาแล้วครับอา
นะครับก่อนจะโอนเช็คก่อนว่า
อา
ดีหรือไม่ดีนะครับ วันนี้ถ้าทุกท่านเข้าไปเช็คอาจอาจจะอาจจะตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนเฟส
อา
งานวิจัยเฟสหนึ่งกับเฟสสองนะครับแต่ว่าครับผม
เดี๋ยวอาจารย์ขยายความนิดหนึ่งนะครับสมมุติว่าผมได้เลขบัญชีมานะครับนะซึ่งเขาต้องการอยากให้เราโอนเงินไป
ครับ ครับ
เลขบัญชีนี้เราสามารถนำไปตรวจสอบได้
เอามาเช็คได้ว่าเป็นอยู่ใน blacklist หรือ
อ๋อ
white list
โอ
ถ้าอยู่ใน blacklist ก็อย่าโอนวันนี้แปลว่าเคยมีคนร้องเรียนไว้
้ อา
ถ้าเป็น white list ก็แปลว่าคนที่ผ่านการรับรองแล้วว่าผ่านโอนได้ปลอดภัย
เออ โอ
นะครับ
้
คือปัญหาของกลุ่มนี้คือเป็น small claim ก็คือ
อืม
สามร้อย สี่ร้อย เจ็ดร้อย คนปกติอาจจะบอกว่าเสียเวลาทำมาหากิน
อืม อืมอืม
ช่างมันเถอะเสียแค่สามร้อยถือว่าฟาดเคราะห์
สิบคนก็สามพันนะอาจารย์
แต่สิบคนแต่มันเป็นหมื่นเป็นแสนคนสิครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้ครับสำคัญ
เออ ตัวสอ่าข้อมูลที่ขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของการเช็คนะครับเรื่องของฉลาดโอนแล้วเนี่ยอาจารย์ยังรวบรวมข้อมูลมิจฉาชีพไว้ในนั้นด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ จุดเด่นของแพลตฟอร์มเราที่อาจจะมีเอกชนที่ทำคล้ายๆกันคือของเรามีระบบยืนยันตัวบุคคล
อืม อืม
นะครับด้วยทีมงานที่พัฒนาเนี่ยเคยผ่านงานที่ยืนยันตัวบุคคล ช่วยในแพลตฟอร์มการยืนยันตัวบุคคลของภาครัฐมาเพราะนั้นเราก็เอาเอา feature นี้ใส่เพราะนั้นเรามั่นใจได้ว่ามันไม่มี fraud หรือไม่มีการที่จะให้ข้อมูลเทียมเพื่อจะไปแกล้งกันนะครับข้อมูลเราถึงมีความน่าเชื่อถือมากกว่า
อืม โอ้โฮนะครับเป็นยังไงครับคุณผู้ชมผู้ฟังนะฮะ
นะครับอันนี้ครับ ครับ
นี่เป็นแค่นะครับยกตัวอย่างบางกรณีเท่านั้นเอง
ครับ
ที่จะชี้ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์นะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร
ครับ
ที่จะมุ่งไปสู่เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม
ครับ
และการบูรณาการจริงๆนะครับนะ
ครับผม ครับ
วันนี้ผมได้ข่าว
ครับ
ว่าอาจารย์จะเปิดบ้าน
ใช่ครับผม
งานใหญ่ด้วย
ครับผม
อาจารย์จัดงานอะไรฮะ
จัดจัดงานที่เราชื่อว่า RMUTP Vision Day นะครับ ก็เป็นงานถ้าแปลง่ายๆ ก็คือราชมงคลพระนครจะถ่ายทอดวิสัยทัศน์ของเราในวันนี้แหละครับก็
อืมอืม
ก็เป็นเราจัดที่ศูนย์พระนครเหนือนะครับใกล้ๆสะพานพระรามเจ็ดนะครับ
ครับ วันที่เท่าไหร่อาจารย์
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ
อ้าวถ้าคนสนใจอยากจะไปร่วมงานไปตั้งแต่กี่โมงแล้วจะไปเห็นอะไรบ้างครับ
ครับ ไปได้แต่เช้าเลยครับงานมีทั้งวันเต็ม
อ่า อ่า
ช่วงเช้าก็จะเป็นการถ่ายทอดวิสัยทัศน์
อืม
และช่วงบ่ายก็จะมีเสวนานะครับพร้อมกันทั้งมี
อืมอืม
demo ของเทคโนโลยีที่เราทำไว้เอาไปช่วยชุมชนช่วย
ครับ
คนอยู่แล้วนะครับ
อื
อันนี้ครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับผม
ม ๆ ๆ ๆ อ่า นะครับ ฟรีนะฮะคุณผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
RMUTP Vision Day ยี่สิบเอ็ด
ครับ
กรกฎาคมนะครับอ่ะ
ครับผม
ผมนะครับอยากจะรู้ว่าความพร้อมนะครับของบุคลากร
ครับ
อาคารสถานที่นะครับนะ วิธีการจัดการบริหารจัดการเนี่ยที่จะสอดรับกับวิสัยที่จะเปลี่ยนไปนะครับนะทีมงานก็ให้ผมว่าโลกใบใหม่ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีสู่นิติของยุคสังคมเมือง
ใช่ครับ
พร้อมไหมอาจารย์
พร้อมครับวันนี้ เราเรามีความพร้อม แต่ความพร้อมของเรานั้นไม่สู้กับใจที่เรามุ่งมั่นว่าวันนี้เราทำได้เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่า
<laughs> อืม
จากอดีตที่เราพัฒนามาต่อยอดมาจนถึงวันนี้ทีมงานของเราพื้นที่ของเราแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เล็กๆในเมือง
อืม เออ
นะครับ แต่ความพร้อมตรงนี้ครับตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างแท้จริงครับผม
อืมๆๆ
ครับ
ชุมชนที่อยู่รอบข้าง
ครับ
เอาละส่วนหนึ่งเราออกไปหาเขา
ครับ
ถ้าเขาอยากจะเข้ามาเนี่ย มันมีช่องทางในการที่จะเข้ามาที่จะเชื่อมกันระหว่างชุมชนกับมหาวิทยาลัยไหมอาจารย์
มีครับผม
อืม
จริงๆเราเปิดบ้านตลอด แล้วเราก็จะมีทีมงานหน่วยงานการรับการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นทั้งภาคที่เป็นสื่อโซเชียลทั้งหลายหรือแม้กระทั่งการเดินเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเราก็มีหน่วยงานที่จะต้อนรับ
อืม อืม
นะครับ หน่วยสื่อสารองค์การที่จะช่วยดูแลประสานงานนะครับ ขณะเดียวกันสำนักวิจัยพัฒนาของเรานะครับ ก็จะรับข้อมูลเหล่านี้ในการที่จะไปปรับปรุงต่างๆ วันก่อนเราลงไปคือแต่ละมหาลัยก็จะมีพื้นที่ของผมเนี่ยจะดูภาคกลางตอนล่างนอกจากในกรุงเทพเป็นหลักแล้ว
ครับ อืม
เราก็จะดูสมุทรสาคร สมุทรสงครามเพชรบุรีอะไรอย่างช่วงนี้ครับ
อืม อืม
เราก็รับทราบมาว่าจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยชูเรื่องตาลโตนด
อืม
แต่ปัญหา pain point ก็คือคนเก็บต้นตาลเดี๋ยวนี้มันหมดไปรุ่น gen ใหม่ไม่ทำไม่อยากจะปีนต้นตาลแล้ว
โอ้โฮ ใครจะปีนสูงขนาดนี้นะอาจารย์นะ
แล้ว เราก็ตกมาบาดเจ็บกันพอสมควรเราก็ยังคิดว่าจะมี
เออ เออ ๆ
robot หรือเครื่องไปช่วยไหมอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ นี่อาจารย์คิดถึงโรบอตเลยนะ
เพราะฉะนั้น ครับก็อาจอาจจะไม่ใช่
เออ
robot หรือหรือจริงๆถ้าเป็น robot ได้ก็ดีหรือว่า
อา
ไม่ได้ก็อาจจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เขาเก็บ
เกิดความปลอดภัย
เก็บเกิดความปลอดภัยแล้วก็เก็บผลผลิตต้นตาลได้มากขึ้น
อ้าว ก็เรียกว่าชุมชนสังคมถ้าอยากจะเข้าไปถึงนะ
นะครับ นะครับ ครับ
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเนี่ยยินดีนะอาจารย์นะ
ครับ ใช่ครับผม
อ่า อีกมุมหนึ่งนะครับ อาจารย์มองว่าวันนี้นะครับ น้องสักคนหนึ่งที่จบชั้นมัธยมศึกษา
ครับ
จะต่อระดับมหาวิทยาลัย
ครับ
สิ่งที่เขาควรจะต้องมองนะครับเขาควรจะดูอะไรบ้างครับในการเลือกสถาบันการศึกษา
ครับ ครับ เขาควรจะรู้ว่าฝันเขาคืออะไรวันหนึ่งเขาอยากรู้ฝัน
หนึ่งเลยต้องรู้ฝันก่อนอ่า ย้อนกลับมาอย่างที่อาจารย์บอกต้องมี
ครับ
passion อ่า
ใช่ครับต้องมี passion ฝันเขาคืออะไรเขาอยากเป็นอะไร
อ่า
วันแรกอาจจะยังไม่รู้นะครับเพราะวัยรุ่นสมัยนี้นะครับญาติพี่น้องผมเองเด็กๆรุ่นนี้ก็ยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองอยากอะไรตามเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรใช้เวลาค้นคว้าตัวเอง
อืม เออ ๆ ๆ ครับอา
นะครับ เราเราเองก็เชื่อมั่นว่าด้วยกลไกการศึกษาที่เรามีก็จะให้เขาค้นพบตัวเองเรามีการศึกษาตั้งแต่ระดับปวชจนถึงปริญญาเอกนะครับที่มหาวิทยาลัย
อืม อืม ๆอือๆ
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยมั่นใจว่าสิ่งที่เราโฟกัสวันนี้อย่างที่นำเรียนครับเราโฟกัสที่ทักษะ
อืม
การมีอาชีพและการมีงานทำ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยมีอาชีพอย่างน้อยมีรายได้ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญระหว่างที่เรียนอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือการแนะแนวนะครับระบบของอาจารย์ที่ปรึกษาที่จะช่วยแนะนำว่าฝันคุณคืออะไร
อืม อืม อื
นะครับการเรียนการสอนในโลกทุกวันนี้ผมเชื่อว่ามันมันยืดหยุ่นพอที่จะปรับฝันของตัวเองแล้วก็หาฝันตัวเองให้เจอได้ครับ
ม ๆ ๆ อืม อืม แต่ที่เห็นภาพที่ทีมงาน อินเสิร์ต ในรายการสิ่งที่ผมมองเห็นนะ
ครับ
มีอยู่ สาม เรื่องที่เห็นชัด ๆ เลยก็คือ
ครับ
อาจารย์สอนให้ลูกศิษย์เนี่ย
ครับ
ลงมือทำกับของจริง
ครับใช่ครับ
อ่า แล้วก็มีการต่อยอดนะองค์ความรู้เชื่อมโยงกับผู้ประกอบการ
ครับ ครับ
อันนี้เห็นภาพชัด
ครับ
และสิ่งสำคัญก็คือ น้องๆเหล่านี้นะครับ โอ้โห มีรุ่นพี่ที่มีเครือข่ายเยอะมาก
ใช่ครับ
ที่จบจากที่นี่นะ
ที่จบจากที่นี่ครับ
นี่เป็นจุดแข็งของอาจารย์เลยนะ
นี่ก็เป็นจุดแข็งครับ
เออ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยด้วยพื้นฐานของเราเองที่ต่อยอดมาจากจากนักศึกษาของเราเนี่ยที่ที่เราฟูมฟักกันมาโดยส่วนใหญ่เสียงตอบรับจากผู้ใช้บัณฑิตของเราจะบอกว่าเด็กเราเนี่ยมีความอึดพิเศษ
อืม อึดพิเศษอาจารย์
อึดพิเศษ พูดง่ายๆว่า
เออ
เจอปัญหาไม่ถอยครับ
เออ
อันนี้คือข้อดีซึ่ง ในระยะหลังๆในมหาวิทยาลัยหรือตลาดแรงงานที่เราเจอเนี่ยบางทีเด็กเก่งฉลาดคิดเร็วทำไว
เออ
แต่พอเจอปัญหาปุ๊บไปเลยไม่ไม่อยู่ละไม่สู้ละแต่อันนี้คือคุณภาพหรือคุณคุณลักษณะที่ดีของนักศึกษาราชมงคลพระนครอีกข้อนึงครับอึดพิเศษครับ
อืม น่ะ ต้องสู้งานสู้ปัญหา โอ้โห แหมคุณผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ผมกำลังคุยกับอาจารย์มดอย่างสนุกสนานทีเดียวนะฮะเสียดายเวลาหมดแล้วครับอาจารย์
ครับ ครับ ครับผม
อยากให้อาจารย์
ครับ
เชิญนะชวน
ครับ
ผู้ปกครองนะ
ครับผม
น้องๆนะที่สนใจนะครับเข้ามาศึกษากับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหน่อยฮะ
ครับ ครับ ครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับอาจจะเริ่มจากการมาร่วมงาน Vision Day ของเราในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับหรือติดต่อทางเราทางเว็บไซต์ศึกษาข้อมูลการเรียนการสอนของพวกเรานะครับทั้ง เก้า คณะวิชา หนึ่ง วิทยาลัยและอีก สอง สถาบันณวันนี้ยินดีที่จะดูแลพวกท่านในการที่จะมาเป็นผู้ช่วยสานฝันนะครับให้ท่านมีองค์ความรู้ทักษะการประกอบอาชีพดังสโลแกนของเราครับเรียนที่ไหนไม่เป็นไรแต่จบราชมงคลพระนครต้องมีงานทำครับผม
โอ้โหอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับพี่ปูครับ
ที่มาแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์วันนี้ครับครับผมครับผู้ชมครับวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจ ฝากไว้ครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ มหาวิทยาลัยที่นะอยู่คู่กับชุมชน คิดไปข้างหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรม และการบูรณาการที่จะเชื่อมโยงชุมชนสังคมนะครับส่งเสริมสนับสนุนไปซึ่งกันและกัน และที่สำคัญอย่างที่อาจารย์มดท่านบอกครับ จบจากนี้ต้องมีงานทำครับเสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับ ผมและแขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการรักเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทาง True Vision ช่อง เจ็ดแปดสี่ และอีกหลายแพลตฟอร์มครับ วันนี้ผมและอาจารย์มดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ